สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้นะครับ แล้วก็ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับ ประจำวันที่ สิบสอง มกราคม หกสิบห้า ครับ นัดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันดับหนึ่งครับแมนซิตี้ครับ ยี่สิบเอ็ด นัด ห้าสิบสาม คะแนนครับ อันดับสองเชลซีครับ ยี่สิบเอ็ด นัด สี่สิบสาม คะแนนครับสามลิเวอร์พูลครับ ยี่สิบ นัด สี่สิบสอง คะแนน สี่อาร์เซนอลนะครับ ยี่สิบ นัด สามสิบห้า คะแนน ห้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ยี่สิบ นัด สามสิบสี่ คะแนน หก สเปอร์นะครับ สิบแปด นัด สามสิบสาม คะแนน เจ็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สิบเก้า นัด สามสิบเอ็ด คะแนน แปดวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ สิบเก้า นัด ยี่สิบแปด คะแนน เก้าไบรตันนะครับ สิบเก้า นัด ยี่สิบเจ็ด คะแนน แล้วก็ สิบเลสเตอร์ซิตี้นะครับ สิบแปด นัด ยี่สิบห้า คะแนน สิบเอ็ดคริสตัลพาเลซนะครับ ยี่สิบ นัด ยี่สิบสาม คะแนน สิบสองเบรนท์ฟอร์ดนะครับ สิบเก้า นัด ยี่สิบสาม คะแนน สิบสามแอสตันวิลล่าครับ สิบเก้า นัด ยี่สิบสอง คะแนน สิบสี่เซาท์แฮมป์ตันนะครับ สิบเก้า นัด ยี่สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็ สิบห้าเอเวอร์ตันนะครับ สิบแปด นัด สิบเก้า คะแนน สิบหกลีดยูไนเต็ดครับ สิบเก้า นัด สิบเก้า คะแนน แล้วก็ สิบเจ็ด วัตฟอร์ดครับ สิบแปด นัด สิบสาม คะแนน สิบแปด เบิร์นลีย์ครับ สิบเจ็ด นัด สิบเอ็ด คะแนน สิบเก้า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ สิบเก้า นัด สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็ ยี่สิบ นะครับ สุดท้ายนอริชซิตี้ครับ สิบเก้า นัด สิบ คะแนนนะครับ ต่อไปก็เป็นดาวซัลโวที่นำอยู่ตอนนี้ของพรีเมียร์ลีกครับ อันดับหนึ่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับของลิเวอร์พูลครับ สิบหก ประตูครับ อันดับสองเดียโก้โจต้าครับลิเวอร์พูลเช่นกันครับ สิบ ประตู แล้วก็อันดับสามเจมี่วาร์ดี้ครับของเลสเตอร์ซิตี้ เก้า ประตูนะครับ ต่อไปก็เป็นลูกจ่ายแอสซิสต์ที่นำอยู่ตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ของลิเวอร์พูลนะครับเก้าแอสซิสต์นะครับ อันดับอันดับหนึ่งร่วมอีกคนนะครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลครับเก้าแอสซิสต์เช่นกันครับ อันดับสามเป็นกาเบรียลเจซุสนะครับของแมนซิตี้ครับเจ็ดแอสซิสต์นะครับ นี่คือความเคลื่อนไหวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ